เอามาแล้วครับเข้าร่วมแล้วครับ เจ้าหลิ่วกำลังดึง จะได้ไหมครับดูครับผม เพิ่งมาถึงครับ ปูใหญ่แล้ว ดึงเอาลูกดึงเอา
รถมาอีก
เป็นไรช่างมัน
สองเยอะ
โดด ขึ้นไป
ว่านกที่เนี่ยมันไม่กลัวแต่นกพี่
เอาดึงเอาลูกดึงเอา มันดูเชิงกันอยู่นก หอดจีหมายครับเพิ่งเอาคืนครับ จะเลี้ยวจะดึงได้ปะครับเอาแล้วครับ โดดไป หาทางขึ้นแล้ว เอาดึงเอาดึงเอา เฮ้ยนกตัวนี้เสียงใช้ได้ว่ะ
ตัวไหน
ตับไม่เหลือครับผม เรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยนกตัวที่สองมาแล้ว
ฮะ
เนี่ย
เหรอ
ข้างบน
มาอีกแล้วครับ บอกแล้วไม่เหลือ แต้มสองครับ แต้มแรกไม่ได้ท้ายครับผม แต้มสองของมือนี้ครับวันที่5วันพ่อ มาแล้วครับตัวหนึ่งกำลังมาอีกแล้ว โดนมาฟังพี่ มาฟังพี่มาฟังพี่อย่าเขาฟังเดียวกัน โดดลง โอ้ย รถก็หลายเพราะรถ เดี๋ยวมาแน่ครับมันบ่ มาแน่ดิ แพ็คคูได้ดิ
ไม่แน่อาจจะ ไอ้นี่กระดูกเลยเนี่ยเดินไปอีก
ปิดแล้วครับ โอ้ยพี่จะเป็นไรตั้งมาได้นี่แล้วไปไหนเนาะ
เสาไฟ
น่าจะข้ามมาฝั่งนี้เนาะ
กระบิน
มาเนี่ยเด้อมาฟังพี่มาฟังพี่ นั่นแหละมาฟังพี่มาฟังพี่ ข้ามมาฟังพี่ <laughs> บ่แน่บ่แน่บ่แน่ มีสิทธิ์ลุ้นครับ มีแพ็คคู่วะ อยู่สายล้างครับผม ครับ โอ้ ไปพูนอีกแล้ว เฮ้ย หาเอาอะไรมาลองตรงนี้ดีกว่าวะ
จะหาหิน
เอาอะไรดีวะ หินนี่ไง ได้ปะ
อะไรอยู่
จับให้หน่อยดิ เนี่ยพอดีเลยเนี่ย
ง้างเลย เออง้างหน่อย แล้ว
นะ